สวัสดีคุณผู้ชมครับผมพัดโตตรงมันส์ลั้นลาวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเหมาะมากๆกับคนที่อาจจะไม่ได้เดินทางไปไหนในช่วงสงกรานต์นะครับ และสำคัญครับดูชุดซะก่อน ว้าว ว้าว ไม่ได้ชุดเล่นน้ำครับ แต่ว่าจะพามาเล่นโยคะ นี่คือหนึ่งกิจกรรมครับ ที่ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเล่นได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกๆ น้องๆ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยาย ไปเล่นพร้อมๆกันดีกว่าครับไป หลายคนอาจจะคิดว่าโยคะเป็นกีฬาสำหรับผู้สูงวัยเท่านั้นครับ เคลื่อนไหวร่างกายช้าๆ ดูน่าเบื่อเนาะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าความคิดเปลี่ยนทันทีที่เจอผู้หญิงผมบ๊อบคนนี้นี่แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ ผมมารบกวนสมาธิของป้าจีหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่รบกวนเลยค่ะยินดีมากเลยที่มาเพราะป้าเนี่ยอยากจะให้คนมีความสนใจในเรื่องของสุขภาพสำหรับฟลายเนี่ยนะก็คือการที่เราเนี่ยจะทำให้ตัวของเรากับผ้าเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนผ้าเนี่ยมันจะเป็นอวัยวะของเราเลยเพราะผ้ามันนิ่มใช่ป่ะแล้วหนูจะต้องยืนบนผ้านั่งบนผ้า
ครับผม ครับ
แบบเนี้ยถ้าเผื่อหนูเนี่ยไม่สามารถจะtrust
เชื่อ
เชื่อหรือเชื่อมั่นในผ้าหนูจะไม่กล้าเลยที่จะเหยียดจะยืดจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่บนผ้า
ก่อนที่จะเล่นโยคะฟลายได้ต้องอยู่กับอันนี้ให้ได้ก่อน
ใช่คุณครูก็จะสอน
แล้วค่อยทำท่าโยคะใช่ไหมครับ
ก็คือ beginner ทั้งหมดจะต้องทำการ warm up เพื่อเหยียดยืดมันมีเคล็ดลับอยู่อย่างเดียวคือก้าวข้ามความกลัว
ก้าวข้ามความกลัว และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมตัดสินใจลองเล่นโยคะนะครับ เพราะว่าคำพูดที่ให้แง่คิดดีๆ จากป้าจิ๊ นักแสดงวัย 64 กะรัตคนนี้แท้ๆเลยแหละครับ ในฐานะที่คร่ำหวอดในวงการโยคะเล่นมานานจนผันตัวเองเป็นครูฝึกสอน และปัจจุบันนี้กลายเป็นเจ้าของอะกาลิโกโยคะนี่แหละครับ ป้าจิ๊บอกว่าการฝึกโยคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เพียงแค่เราตั้งใจฝึกก็จะสำเร็จแล้ว ทุกวันนี้ป้าจิ๊บอกว่าที่สุขภาพยังฟิตเปรี้ยก็มาจากการเล่นโยคะ เพราะว่ามันช่วยเสริมสร้างความสมดุลของร่างกาย แถมยังก่อให้เกิดสมาธิ และการเล่นโยคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ สามารถเผาผลาญพลังงานเฉลี่ยแล้ว 200-400 กิโลแคลอรี่ ปัจจุบันนี้มีการดัดแปลงให้เล่นโยคะหลากหลายรูปแบบมากขึ้น หรืออย่างล่าสุดกับโยคะฟลาย เป็นการนำเอาศาสตร์แห่งโยคะมาประสานกับศาสตร์ต่างๆ อย่างเช่น กายกรรม การเต้นรำ พิลาทิส อะโครบาติก พัฒนาจนกลายมาเป็นการออกกำลังกายแนวใหม่นี่แหละครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ได้ฝึกทั้งกาย จิตใจ เพราะตัวเองก็เลยอยากจะชวนทุกคนให้มาฝึกฝนโยคะลองดูครับ
อย่าปล่อยมือ
โอ้ ได้สิ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมและวันนี้พัดตกมันส์ลั้นลาขอลาไปพร้อมกับการไปเล่นโยคะต่อ
ค่ะได้เต็มที่เลย
รบกวนสอนผมด้วยครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ